มานะครับท่านผู้ชม ยามเช้านะครับผม ก็เดี๋ยวเนี่ยผมดักมุ้งไว้นะครับ ดักปลาไว้นะครับ โอ้ มีปลาขึ้น ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า แต่ผมว่าผมจะมาดูกุ้งกับดูปูนะ นั่นแหละ ถ้าว่าได้ปูเนี่ย ผมว่าจะเอาไปนึ่งกินนะครับผม โอ้ หน่อไม้ <coughs> ขึ้นอีกแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ฝนมันตกนะครับ หน่อไม้ขึ้นดี มาดูกัน ถ้าไม่ได้อะไรก็ขอให้ได้ปูนะครับ โอ้โห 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 เงียบกริบ มีกุ้งมาหน่อยเดียว ไม่เป็นไร เอาไว้นี่ ดูมุ้งต่อไป มา เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับผม พอได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ มาลองดักทิ้งไว้ใหม่นะครับผม นี่ผมดักทิ้งไว้นี่เลย อยู่ริมตลิ่งเลยนะครับ ก็หาอะไรปิดไว้ เดี๋ยวไว้ค่อยลองมาดูใหม่ ได้ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับผม ได้กุ้งมาหน่อยเดียว แล้วก็มีปูมาสองตัวนะครับผมที่ได้มา นี่ ก็ได้เท่านี้ ไป เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อได้ปูอีกนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ